สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Eversoul นะครับ วันนี้ก็จะมาแค่แนะนำเฉยๆเพราะว่าบางคนก็ไม่ทราบนะ ตอนนี้มันมีกิจกรรม Part Time Job คูณ 2 นะครับ เห็นป่ะ Reward Evil Event เนี่ย ก็สำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับว่า ก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าเราได้เหรียญคูณ 2 นะครับ เหรียญพวกนี้เราสามารถไปซื้อบ้านอัพอุปกรณ์ได้ มันจะสามารถทำให้เลเวลบ้านเราเนี่ยอัพเลเวลไวมากนะครับวิธีใช้คือ Part Time Job เห็นไหมครับ หมีไม่ค่อยได้สร้างบ้านหรอกสงสัยต้องขยันหน่อยละหมีทำ6เกมเลยช่วงนี้ <laughs> มันตึงมากนะ เห็นไหมครับ ให้เรากดคำว่าreceive all เลยก็ได้ครับ หรือเพื่อนจะกดเองเห็นป่ะมันก็จะไปทำหลังจบกิจกรรมเห็นไหมเราจะได้ของรางวัลก็คือคูณ 2 เลย อย่างนี้เป็นต้น อย่าลืมเอา ตัวละครที่เราเอาไปใช้แรงงานเนี่ยเอาน้องๆไปพักด้วยนะครับนี่สำคัญนะ ก็ให้เรากดต่อเลยครับ เห็นป่ะเราก็จะขึ้นมาเป็นคูณ 2 เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ ที่เราจะเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อนะ อย่าลืมเอาน้องๆไปนอนที่บ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องๆป่วยนะเห็นป่ะเราให้กด auto เลย ตัวไหนที่แบบว่ามันจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเราก็กด auto มันก็เข้าไปใส่เลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เหรียญบ้านเอาไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวมีขออนุญาตออกหน่อยนะครับ
구원자님이셨군요.
ต่อไปแต้มนะครับ ให้เรากดคำว่า shop นะครับ เห็นปะลองกดคำว่า เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนนะ เนี่ยครับ Town Shop เนี่ยครับ เห็นปะเราจะใช้เหรียญพวกนี้ Town coin เนี่ยเอามาใช้ในการซื้อบ้านนะครับ เพื่อนๆพยายามเล็งบ้านที่มันเห็นไหมครับ 2% mana dust and loot ก็คือเราได้ mana dust 2% จากการ loot ก็คือไอที่มันขึ้นทุกวันอะ ไอที่เรากดไปตรงนั่งพักอะครับ มันจะเต็ม 100% เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มด้วยเห็นปะเราควรจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันบวกตัวเรามันจะดีครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือบ้านช่วงแรกเนี่ย มันยังไม่แพงมากประมาณ 5,000 ถึงประมาณ 7,000 เดี๋ยวมันจะมีหลักหมื่นมีมากกว่านี้อีก ถ้าเพื่อนๆเลเวล9เลเวล10อะนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีจะซื้อเล่นๆแล้วกันนะครับ ไปสร้างเล่นๆนะ เราก็ไปคำว่า town นะครับ เราก็ไปสร้างบ้านต่อเลยนะครับ คือไอ้ job เนี่ยเวลามันทำเนี่ยเพื่อนๆควรมาดูทุกๆ3ชั่วโมงนะเพราะมันส่วนใหญ่มันจะเสร็จเร็วเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยไปทำอีเวนต์ต่อได้เลยนะครับ มันก็จะไวกว่านะครับ ในนี้มาตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตฆ่า monster แป๊บนึงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมฆ่า monster ของตัวเองด้วย แล้วก็ไปช่วยเพื่อนๆอีก4คนต่อวันนะครับสำคัญมากนะ ขอฆ่า monster นิดนึงเดี๋ยวไม่มีที่วางนะครับ อู้เจอตัวใหญ่เจอตัวใหญ่นะ โอ้ย เดี๋ยวอันนั้นมันวิเวียนหมีก็ตีหัวแตกเลยโหน้องร้องไห้เลยอะ เดี๋ยวตีให้หมดก่อนนะครับแป๊บนึงนะแค่3อีก2ตัวละครยังอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เร็ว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 อยู่เนี่ยแหละเอาเฮ้ยอยู่ขวาแล้วโอ้ยโดนตีครับ ตีหัวกูโยกเลยนี่แน่ เพื่อนๆก็อย่าลืมอัพเลเวลนะเท่าที่หมีถามเพื่อนๆอ่ะเขาอัพไปถึงเลเวล10กันเลยตอนเนี้ย มันก็จะสร้างทรัพยากรเดี๋ยวมีเขากดคำว่า take out เห็นไหมครับ พอเราซื้อบ้านมาเราจะเอาบ้านเนี่ยวางได้เลยเห็นไหมจะมีบ้านม่วงมีของอะไรโอ้โหหนีที่จะไม่พอแล้วว่ะ ตายหงตายหาแล้วเดี๋ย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 ว ติดหมดเลยนะครับเนี่ยติดต้นไม้อีกโอ้ยขอใส่หน่อยครับ พอได้แล้วสร้างไปก่อนนะ ปกติทุกเกมอะตั้งแต่บ้านมูนไลท์แล้วยันทุกเกมอะเพื่อนเกิดเพื่อนๆตามหมีเขาก็รู้แหละว่า หมี <laughs> เป็นคนที่แบบไม่เอาบ้านเลยนะ <laughs> สร้างแบบตามมีตามเกิดอะ ให้เพื่อนๆสร้างทุกอย่างอะครับกดสร้างเห็นป่ะมันจะบวกEXP ของเลเวลบ้านเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ควรสร้างเลยนะคือเอาง่ายๆเรามีเหรียญ Town coin เสร็จเนี่ยให้เราซื้อแล้วเราก็ คือเราเจอพวกบ้านอะถ้ามันขึ้นมาซื้อเราก็ควรซื้อเลยครับแต่ว่าเราควรจะเอาที่มันบวก status ด้วยนะมันจะดีมาก เห็นปะพอสร้างเสร็จมันก็จะบวก50 50ก็ให้เราครบอย่างของหมีจะเลเวล8เห็นไหมก็ครบ 2,000 ก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้น Town coin มีประโยชน์มากนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะ แป๊บนึงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะปั๊ม tower coin ได้นะครับผม Town coin หมีก็จะสร้างหมดแล้วนี่บวก360เลยว่ะโอ้โหเอาเรื่องตึงเลยตึงเลยนะตึงดังตึงเพี้ยเพี้ยเพี้ย ปิ้งหมีอัพเลเวล8แล้วนะครับมันก็จะให้บ้านมาบ้านเราก็สร้างมาเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการบ้านมันเป็นระบบที่ส่งเสริมตัวละครทำให้เราเก่งขึ้นเยอะเลยด้วยนะบางทีมันจะมีบ้านที่บวก HP อย่างที่หมีสร้างเห็นปะ บวก HP 3% บวกอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ Town coin หมีหมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวหมีขอให้ถึง10นาทีนะคลิปหนึ่งเพราะว่า 2-3 นาทีมันก็เกินไปใช่ไหมเอาสัก10นาทีกันกำลังดีนะคลิปนะ เผื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆด้วยที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้คนที่เขายังไม่ทราบด้วยนะครับตอนนี้ Town coin หมีหมดแล้วยังวะเหลืออยู่ 1,300 สร้างอะไรต้นไม้ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูเขาว่าต้นไม้เห็นป่ะบวก200ก็คือบวก XP 200เห็นป่ะบวก90อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ถ้าอยากอัพเลเวลไว้เพื่อนๆก็หาอะไรที่มันบวกเยอะเพื่อนๆสามารถรีได้นะครับสามารถกดรีได้นะ บางทีรีแล้วเราไปเจอบ้าน 10,000 อย่างเงี้ยโอ้โหเราซื้อทีนี่EXP level up กระฉูดเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีขอเก็บ coin ไปแลกบ้านใหญ่แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมเล่น ช่วงนี้ด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันคูณ 2 ด้วยอะเพื่อนๆพลาดก็น่าเสียดายนะครับ part time job คูณ 2 เห็นไหมเราก็จะได้เหรียญ Town coin เนี่ยคูณ 2 เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะสามารถปั๊มเนี่ยเลเวลบ้านของเราเนี่ยไปได้ไกลครับแป๊บเดียวก็เลเวล10แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อุ้ยได้ตั๋วด้วยโอ้โหเห็นตั๋วแล้วมันหยุดไม่ได้ว่ะมันต้องกดเป็นอะไรไม่เคยเก็บตังค์อยู่เลยนะกดแหลกกดลาเลยนะ ลุยเลยละกันโอ้โหตั๋วหนึ่งก็อย่างหน้าด้านเปิดเฮ้ยชกี้ขึ้นชมพูวะ เฮ้ยโอ้โหได้คนว้าวตอนนี้หมีก็ปั้นชมพูได้อีกตัวแล้วพอดีเลยขอก่อนปิดคลิปขอซะหน่อยครับปั้น origin ขออีกสักตัวหนึ่งนะ เฮ้ยกูอัพผิดปะวะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออัพไม่ผิดครับโอเคครับเดี๋ยวก็จะกลายเป็นตัวทองบวกเฮ้ยมันต้องตัวบวกนี่ว่า โอเคได้แล้ว โอเคหมีจะปั้น ตัว origin ได้อีกตัวแล้วนะของเผ่าคน โอ้นานมากๆเลย เว้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่หาตัวละครไม่เจอแล้วสุดเราก็ได้แล้วครับโอ้โหกว่าจะได้ทองบวกแต่ละตัว ถ้าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยใช้เวลาจริงๆเว้ยแบบ สะสมนานอะเป็นอาทิตย์อะตัวนึงอะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นแบบสายเติมเขาแป๊บเดียวเขาก็อัดได้ละหมีจะทำน้องเมย์แล้วกันเพราะว่าน้องตอนนี้น้องเมย์หมีไป origin อ้าวได้แล้วเนี่ยเกือบไปกินลิซซี่นี่ซวยเลยนะเฮ้ยมันเดี๋ยวมันต้องทำอีกตัวเป็นตัวแดงบวกว่ะ ไม่เป็นไรหมีทำเมย์ก่อนเพราะว่าเมย์หมีสาวเอื้อเนี่ยขาดอีกตัวเนี่ยถ้าเกิดหมีกินอีกตัวเป็น มันจะขั้นเป็นแดงบวกเนี่ยแล้วเดี๋ยวหมีกินเมย์อีกสองตัวก็เป็น origin แล้ว เนี่ยหมีมีเมย์อีก2ตัวเห็นไหมเนี่ย4ตัวแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวมาทำเมย์ก่อนให้เป็น origin ก่อนเพราะว่าอย่าลืมนะครับเกมนี้เราต้องเน้นก็คือ ขายอีกแล้วโอ้โหกูก็อยากได้ด้วยดิเพราะว่าที่อยากได้จริงๆอ่ะอันนี้มันไม่ใช่หรอกคือตัวละครเผ่าคน15คนนี่แหละมันช่วยปั้น ตัวเราให้ไปให้เร็วที่สุดนะโหใส่ต้องเติมแล้วว่าไม่อยากจะเติมแล้วเนี่ย ไงก็จบกันไปนะครับสำหรับ แนะนำเฉยๆการที่ ตอนนี้มันมีอีเวนต์ไง Town Coin ถูกไหมหมีก็เลยมาแนะนำว่าเพื่อนๆควรอย่าลืมทำด้วยนะครับแล้วก็ พอมาทำเสร็จเดี๋ยวเพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อ tower ที่มันบวก status เราด้วย HP 3% บวก mana ทัดบวกอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะช่วยผลการทำให้เราเนี่ย หาทรัพยากรได้มากกว่าเดิมถูกไหมครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับคนที่ยังติดตามหมีอยู่นะครับของ Eversoul นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับคุณคูเปอร์ 15,000 บาทคุณซาคิ 4,000 บาทคุณนัว 2,000 บาทคุณพลอย 1,000 บาทคุณเอกเคซ่า 1,000 บาทนะครับเผื่อใครอยากสนับสนุนช่อง Luckybear ก็ทางนี้ได้เลยนะครับงั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ